พี่ยุ้ยจีรนันท์เมื่อคืนมีใครได้ดูบ้างร่านดอกงิ้วโอ้โห
อ่ะ
แซ่บสมการรอคอย
สุดไม่ไหว ถูกต้องค่ะ
ใช่แล้วค่ะนี่
ซึ่งเราจะเห็นเลยนะว่าจะมีฉากที่พี่เบนซ์เนี่ยเขาเอาลิฟต์เขียนกระจก
ใช่
เกลียดนักอีพวกร่านตายตายไปซะ
ใช่
นี่
นี่กระจกนี่ก็คุ้นๆนะ
นั่นน่ะสิ
กระจกคุ้นๆรู้สึกเหมือนที่เราสวอปกันตรงนั้นอะ
เออ โอ๊ยแต่ดีนะลบออกไปก่อนเพราะถ้าไม่ลบอ่ะก็คิดว่าด่าฉันนี่แหละ
แล้วเบนซ์ก็มาเขียนอะ
เพราะในบรรดาทุกคนมีฉันน่ะเหมาะกับตรงนี้ที่สุด
ไม่จริงเธอไม่เหมาะ
เหรอ
มันเพราะมันมีคำว่าอะไรรู้ไหมมีผัวแล้วยังล่านฉัน
อ๋อ
เธอยัง
ฉันรอด ฉันรอด
เบนซ์เคลียร์กันก่อนนะเบนซ์ยังไงแต่ไม่ใช่เบนซ์คนเดียวนะ
แต่ แต่เขาบอกว่ามีอีกคนนึงก็แรงกว่า
แรงไงไปดูไปดูค่ะ คนนี้เขาเขียนว่าอะไร ก็ไม่ได้ร่านบนหัวใครนี่คะ อุ้ย พี่ยุ้ยรู้ใจฉัน
โจ
ฉันรักพี่ยุ้ยพี่ยุ้ยเข้าข้างฉัน
ไปดูอีกหนึ่งคนน้องทอยเขาก็บอกว่าเขาก็อินกับความร่านเหมือนกันนะนี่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 
ทอยอะไร
นี
อ๋อทอยทอยเป็นผู้สังเกตการณ์อะ
่ นี่เขาค่อยถ่ายค่อยอัปเดต
แพทเราเขียนกันบ้างไหมตรงเนี้ย
เขียนว่าอะไรอ่ะ
เขียนบนกระจกอะ
อ๋อ ไม่รู้จะเขียนอะไรเลยโอ้ย
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมที่เรามาหัวเราะกันอย่างนี้นะแต่เวลาดูละครมันไม่ได้หัวเราะแบบนี้มันแบบอุ้ยอุ้ยมันกำมือกำมือเพราะเมื่อคืนล่าสุดฉากเหยียบหน้ามาเลย
อ่าฮะอันนี้โอ้โหเจ็บจี๊ดเลยนี่ดูนะคะ
เออ
นี่ เป็นฉากที่แบบโอ้โหปริศนาเข้ามาประกาศว่าเธอเองเนี่ยเป็นเมียของพี่ทูลนั่นก็คือพี่ยุ้ยจีรนันท์
เออ
ดูเข้ามา
เออ
ดูสิแล้วก็ร้องไห้ร้องไห้เล่นดีมากร้องไห้หนักมากร้องไห้เก่งมาก
เออ คนมีความสุขอะแต่ต้องมาร้องไห้อย่างเงี้ยคือมันเหนื่อยขนาดไหนเนี่ย
แต่มันจะมีฉากที่น่าสงสารมากคืออะไรรู้มั้ย
ค่ะ
คือโดนลากออกไปนี่ไง
เนี่ย
โดนลากออกไปแล้วรู้ไหมลากออกไปที่ใส่ชุดอย่างนี้คือ ท้องอยู่
เนี่ยดู
เนี่ย
ดูฉากเขาแต่ละฉากคุณ
แล้วที่ฉากพีคเมื่อกี้ไง
เออ
หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น
นี่เบนซ์เบนซ์
ดูสิยับเยินเลยอะ
เดี๋ยวฉันจะจัดการเบนซ์ก่อนเดี๋ยวฉันจะต้อง
ทำยังไงอะ
จัดการเบนซ์อินมันอิน เบนซ์ด่าฉันอยู่ในกระจกตบเลยนี่เอาอีกข้างหนึ่งอีกฝาดี่หนึ่งไม่โดนด้วยนี่
นี่ นี่ น
มาเบนซ์ยังไงเบนซ์
แล้วก็เหยียบลงไปอะคุณพี่
ค่อยๆเบนซ์สัมภาษณ์ว่าตอนเหยียบอะแบบคือเต็มที่มากโดยที่เบนซ์ไม่รู้เลยว่ามันมีฉากเหยียบกลับ
จริงปะเนี่ย
แล้วแพทดูนะ เบนซ์เต็มที่ขนาดนี้นะแล้วพอตอนท้ายที่มันจะมีฉากเหยียบกลับนะ เธอดูหน้าเบนซ์คุณผู้ชมต้องดูหน้าเบนซ์ปุณยาพรให้ดีตอนทุนเหยียบกลับ
โอ้แต่ละอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปฟังสามคนนี้ดีกว่าว่าฉากนี้เหนื่อยแล้วก็หนักใจหรือว่า มีอะไรอยากพูดไหม
เชิญเลยค่ะสามสาวสามคนอุ้ยพี่ออยไม่ใช่สาว
นี่คือฝีมือของเขาค่ะ ถึงเขาจะไม่ได้ลงมือเอง
นี่คือเทคนิคการแต่งหน้าสไตล์เกาหลีนะครับ ใช่ครับมี
<laughs> อันนี้ออกแนวหน้าไหมนะ
เลือดฝาดเล็กน้อย
ไม่ฝาดแล้วนะ ออกแนวไหม
แก้มเด็ก
นี่นะถึงเขาจะไม่ได้ลงมือเองแต่ว่ามันเป็นคำสั่งเขา
นิสัยไม่ดี
อืม ใครเรา
นู่น
ชั่ว
ใคร
ใครอ่ะ คนนี้คือต้นตอมันยังไงคะ
โดยนิสัยของตัวละครนะไม่เกี่ยวกับผมเลยนะ
ร้อนตัวอีกแล้ว
ก็คือโดยเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือไป ไปทำ ผู้หญิงคนหนึ่งท้องก็คือนางเอกอะไรเงี้ยครับก็สร้างเรื่องวุ่นวายกลับมาโดยที่เขาก็แบบ ไปมีปัญหากับทางบ้านเขาเนาะถือว่าผิดผีแบบผิดหมู่บ้านอะไรเงี้ย
อืม ใช่ คือพ่อถึงขั้นแบบตายเผาตัวเองเออเป็นเรื่องที่น่าอายอับอายโดนไล่ออกจากหมู่บ้าน
เป็นเรื่องน่าอายมากเลยอ่ะ เคยเก่งที่สุดในหมู่บ้านเคยเป็นที่นับหน้าถือตากลายเป็นแบบลูกสาวตัวเองทำเรื่องเสื่อมเสีย
ใช่แล้วพ่อก็ต้องฆ่าตัวตายเราก็ต้องเหมือนแบบเราก็จะฆ่าตัวตายเหมือนกันชีวิตพังเลยอะไรอย่างเงี้ย
แบก
เรายอมไม่ได้ค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันแต่งงานของเราห้ามมีอะไรผิดพลาดเด็ดขาด
ก็มาถูกวันด้วยจัง
เออมาถูกวันวันดีไปอีกสงสารพี่ยุ้ยสุดแล้วค่ะ
โอ้โห
อันเนี้ยเห็นเล่น
ยาวมาก
ยาว
โอ้โหน่าสงสารแบบน้ำตาคลออยู่ตลอดเวลาร้องไห้อย่างงี้หนักสุดแล้วคนเนี้ย
อืม
รับบทหนัก
คือมันเศร้าวันนี้แล้ววันนี้เศร้าทั้งวันเลยนะวันนี้ร้องไห้ทั้งวันแต่เป็น sequence นี้ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยตามหาสามีตามหาผัวทั้งวันเลยเนี่ย
นี่
โอ้ตายแล้
เบื้องหลังเขาน่ารักนะ
ว เหนื่อยนะฉากอย่างเงี้ยเนอะพี่อาจารย์เราเล่นละครมา
จริง จริง
ฉากอย่างเงี้ยต้องใช้แรงใช้พลังเยอะ ดูสิ
มันทั้งเหนื่อยต้องอารมณ์ ต้องจำบทื
อ ม
ดูมุมกล้อง แล้วก็ต้องต่อสู้กับชายร่างกำยำสองคน
เนาะ
โอ้ my god
โอ้อยากให้ดูกันจังเลยอ่ะดูกันยังไงคะติดตามได้ทางไหนคะ
ติดตามได้นะคะทางช่อง แปด ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสนะคะ เวลา สองทุ่มสิบห้าค่ะ
เผ็ดมันส์บันเทิง